ต้พรรคไทยรักไทย ทำฝันที่ไม่มีใครกล้าฝันให้เป็นจริง ทำสิ่งที่ถูกปรามาสว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ โดยการนำร่องบัตรทอง 30 บาท รักษาทุกโรคใน 6 จังหวัด และขยายผลครอบคลุมทั่วประเทศภายใน 1 ปี ชีวิตประชาชนเปลี่ยนไปได้ในวันเดียว จากที่ต้องหมดตัวใช้เงินใช้สมบัติทั้งหมด ไปกับค่ารักษาพยาบาล ไม่มีอีกแล้วนะคะ จะป่วยเล็กน้อยไปจนถึงผ่าตัดใหญ่ ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ จะได้รับการรักษาที่เท่าเทียมกัน ด้วยหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า เราคิดใหญ่ทำเป็น ทำนโยบายสำเร็จ แต่นโยบาย 30 บาทในวันนั้น ยังไม่ใช่ภาพฝันที่ยิ่งใหญ่ของเราในวันนี้ค่ะ ในปี 2544 เราฝันใหญ่กว่านั้น เราฝันเราคิดใหญ่กว่านั้น แต่ด้วยเทคโนโลยีในวันวาน เวลานั้นเรายังทำไม่ได้ เราฝันว่านอกจากจ่ายค่ารักษาพยาบาล 30 บาท เรายังฝันอยากเห็นคนไทยได้รับความสะดวกสบาย รักษาที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องเข้าคิว ไม่แออัด เราฝันเห็นข้อมูลคนไข้เชื่อมต่อกันด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทั่วประเทศไทย ย้ายโรงพยาบาลอีกกี่ครั้ง ก็ไม่จำเป็นจะต้องกรอกประวัติใหม่ ไม่ต้องทำเอกสารส่งตัวให้ยุ่งยาก ประชาชนสะดวกสบาย เราฝันอยากเห็นระบบจองคิวนัด เลือกวันเวลาได้ค่ะ ไม่เสียเวลาทั้งวันเพื่อไปเจอหมอแค่ 15 นาที ไม่แออัด รอหมอนาน รอจนป่วยซ้ำ ที่สำคัญเราฝันเห็นคนไทยสามารถเลือกหมอได้ วันนี้ไม่ต้องรอแล้วนะคะ เพราะภายในปีนี้ ภาพฝันนี้เป็นจริงค่ะ จากภาพฝันวันนั้น สู่การเชื่อมต่อข้อมูลสุขภาพในระบบสาธารณสุขในวันนี้ทำให้ 30 บาทรักษาทุกที่ เป็นจริงใน 137 วันแรกของการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ นี่คือการปฏิรูประบบบริการสาธารณสุข ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 20 ปีค่ะ เราทำต่อจากที่เราเคยทำไว้แล้วเมื่อ 23 ปี และเราจะทำต่อจากวันนี้จนถึงสิ้นปี ให้ 30 บาทรักษาทุกที่ ใช้ได้จริงครบ 77 จังหวัดทั่วไทยค่ะ ต่อจากนี้เจ็บป่วยเล็กน้อย เดินไปร้านขายยาข้างบ้านรับยาได้ ต่อจากนี้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าคิวตรวจเลือดที่โรงพยาบาล สามารถตรวจเลือดที่แลบใกล้บ้านได้ และผลเลือดก็จะไปสู่โรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้น ต่อจากนี้จากที่เคยรอรับยาที่โรงพยาบาล ทุกท่านกลับไปรับยาที่ร้านขายยาข้างบ้านได้ ต่อจากนี้เราเลือกโรงพยาบาลได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลค่าใช้จ่าย เพราะสำนักงานหลักประกันสุขภาพ สุขภาพแห่งชาติจะดูแลทุกท่านหมด ต่อจากนี้ทุกความกังวล ความไม่สะดวกสบาย จะบรรเทาลงไปด้วยการทำงานหนักของทีมสาธารณสุขไทยค่ะ อีกเหตุผลที่เราไม่รอนะคะ และรอไม่ได้ คือสุขภาพของผู้หญิงไทย นโยบายการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก คืออีกหนึ่งเรื่องที่เราให้คำมั่นสัญญาไว้ ถึงแม้มะเร็งปากมดลูกจะพบในผู้หญิงไทยเป็นอันดับ 2รองจากมะเร็งเต้านม แต่การตาย อัตราการตายได้การเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่ง เรื่องนี้ป้องกันได้ และผู้หญิงไทยต้องไม่จ่ายแพงอีกต่อไปค่ะ 10 เดือนที่เราไม่รอทำให้ผู้หญิงกว่า 1,600,000 คนได้รับการฉีด วัคซีนมะเร็งปากมดลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำต่อให้ผู้หญิง 5 ล้านคน ได้รับวัคซีนทุกคนในปี 2568 เราจะลดอัตราการเสียชีวิตของผู้หญิงไทย 2,400 คนทุกปีค่ะ ไม่ใช่แค่ยอดผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตที่เราอยากจะลด แต่มันคือราคาของครอบครัวที่ต้องจ่ายไป จากการเจ็บป่วยและสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก คนกรุงเทพเข้าถึงโรงพยาบาลรัฐที่มีคุณภาพ ได้น้อยกว่าคนต่างจังหวัด ถ้าเจ็บป่วยเล็กน้อย คนกรุงเทพก็เข้าคลินิกเอกชน ขณะที่คนต่างจังหวัดสามารถเดินเข้าไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือโรงพยาบาลชุมชน ประชาชนที่อยู่อาศัยในกรุงเทพมหานคร ถ้าเจ็บป่วยด้วยโรคต้องนอนโรงพยาบาล ต้องผ่าตัด ต้องวิ่งไปที่โรงพยาบาลใหญ่ไม่กี่แห่ง คนกรุงเทพต้องผ่านการส่งตัวที่ยุ่งยาก หลายขั้นตอนกว่าจะได้รับการรักษาเตียงเต็ม ภาพที่ชัดที่สุดคือช่วงโควิดที่ผ่านมา ตอกย้ำว่าระบบบริการสาธารณสุขในกรุงเทพแย่กว่าที่อื่นค่ะ เพราะไม่มีโรงพยาบาลระดับ2หรือทุติยภูมิ ผู้ป่วยทุกคนจึงต้องไปรวมกันที่โรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย ซึ่งไม่มีทางเพียงพอ ทั้งที่ในความเป็นจริงเราสามารถจัดการได้ดีกว่านี้ เราจึงอยากให้ทุกเขตของกรุงเทพมหานคร มีโรงพยาบาลประจำเขต ขนาด 90 ถึง 120 เตียงขึ้นไป เพื่อทำให้ทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ได้รับการรักษาอย่างทั่วถึง สร้างระบบบริการสาธารณสุขในกรุงเทพให้แข็งแรง ซึ่งนโยบายนี้มีการดำเนินการมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ เราจะสานต่อนะคะ 50 เขต 50 โรงพยาบาล ปีนี้เราได้เปิดโรงพยาบาลเขตไปแล้ว 2 แห่ง นั่นก็คือโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี คุ้มเกล้ามีนบุรี และโรงพยาบาลพระมงคลเทพมุนี ภายในปี 2570 กรุงเทพมหานครจะต้องมีโรงพยาบาลประจำเขต เพิ่มอีกอย่างน้อย 10 แห่ง วันนี้เราได้พูดคุยแผนที่จะสร้างโรงพยาบาลนะคะ เพิ่มเติมในเขตภาษีเจริญ เขตคลองสามวา เขตทุ่งครุ และเขตสายไหม วางแผนยกระดับโรงพยาบาลทหารอากาศ สีกัน กรมการแพทย์ทหารอากาศ เป็นโรงพยาบาลเขตดอนเมืองขนาด 120 เตียง ภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน พร้อมด้วยทีมสก.พรรคเพื่อไทย 20 เขต วันนี้เราเดินหน้าเต็มกำลัง ทุกคนทำงานแข่งกับเวลา เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องชาวกรุงเทพ เพื่อลดรายจ่ายด้านสุขภาพของพี่น้องทุกคนค่ะ เรื่องสุดท้ายที่ดิฉันจะพูดบนเวทีนี้ สถานชีวาภิบาล เรื่องนี้เกิดขึ้นมาจากที่เราเข้าใจ การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายมีความสำคัญ เพราะสังคมไทยเข้าสู่สังคมสูงวัย หนุ่มสาววัยทำงาน ต้องรับภาระดูแลผู้สูงอายุ เป็นเรื่องที่ลำบากนะคะ ทั้งเรื่องเงิน จิตใจ ผู้ป่วย และผู้ที่ดูแล เรื่องนี้หลานม่าทุกคนก็คงเข้าใจได้ ปัญหานี้ค่ะ จะถูกแก้ไข รัฐบาลจะสร้างสถานชีวาภิบาล เพื่อดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ด้วยเงินอุดหนุนจากหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ไม่ถึง 10 เดือนที่เราไม่รอ วันนี้เราสร้างสถานชีวาภิบาลในชุมชนไปแล้ว 166 แห่งค่ะ ทั่วประเทศ โดยความร่วมมือของคณะสงฆ์ และเราจะไม่หยุดแค่นี้นะคะ ภายในปี 2570 ทุกตำบลจะต้องมีสถานชีวาภิบาล ตำบลละ 1 แห่งให้ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือการปฏิรูประบบบริการสาธารณสุขไทย ครั้งใหญ่ในรอบ 20 ปี เรามาสานต่อสิ่งที่เราเคยทำไว้ ทำให้ดีขึ้นตั้งแต่รักษา ป้องกัน ดูแลกันและกันในช่วงสุดท้ายของชีวิต ดูแลไปถึงครอบครัวของผู้ป่วยด้วย นี่เป็นเพียงงานส่วนหนึ่งของสาธารณสุข ยังมีงานอีกมากรออยู่ค่ะ เวลาไม่รอใคร และเราจะไม่รอ ขอทำงานต่อเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ